สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ เรื่องราวการใช้งาน DI Box นะครับ ต่อภาคเมื่อวานนี้ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับการใช้ไฟ 48 ถ้าเป็น Direct Box นะครับ ก็ที่เล่าไปเมื่อคลิปเมื่อวานนี้แล้วครับ Direct Box ที่เป็นแบบ Active นะครับ ก็จะเขียนบอกว่าเป็นแบบ Active 48 โวลต์ Phantom Powerless DI นะครับ จะใช้งานอย่างไรนะครับ อันนี้ต้องใช้สายแบบ ใช้สาย XLR นะครับในการเชื่อมต่อ อันนี้คือการเชื่อมต่อ DI กับไฟ Phantom แล้วก็การเชื่อมต่อไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์นะครับ ใช้เป็นสาย XLR สาย balance นะครับในการเชื่อมต่อ สายแยก 3 สายนะครับ ก็คือสายกาว สายสัญญาณบวกลบนะครับ ต่อไปที่มิกเซอร์นะครับ ถึงจะทำงานได้ จะทดสอบให้ดูนะครับ ว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ อันนี้ผมจะมาเสียบที่ อันนี้เปรียบเหมือนมิกเซอร์นะครับ ดูที่มิกเซอร์นะครับ เราจะมีเขียนคำว่า 48 โวลต์นะครับ ที่ช่องไมค์นะครับ เราต้องกดปุ่มนี้ลงไปนะครับ กล่อง DI ถึงจะทำงานนะครับ DI ตัวนี้ถึงจะทำงานนะครับ มาดูว่าจะทำงานยังไงนะครับ ก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ สัญญาณขาออกเอาพุตแล้วก็มาเปิดสัญญาณไฟ 48 โวลต์ตรงนี้นะครับ นี่ เปิดเข้าแล้วไฟก็จะติดนะครับ สัญญาณตัวนี้ก็เสียบ Input จากแจ็คสัญญาณพวกกีตาร์พวกเครื่องดนตรีต่างๆนะครับ เพื่อทำการ balance นะครับ ความต้านทานหรือว่าอิมพีแดนซ์ของเครื่องดนตรีนั้นนะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ Input บางรุ่นก็จะมี pad นะฮะ pad -10 อ๋อลืมเปิด มาแล้วครับโอเค นี่คือการใช้งานนะครับ ต้องเปิดสวิตช์48 นะครับสวิตช์48 โวลต์ สัญญาณก็จะมาแล้วครับ เหมือนกันกับไมค์นะครับ ไมค์ที่จ่าย phantom นั้นจะทำงานยังไงก็ต้องเปิดไฟ 48 โวลต์นะครับ ระบุมาชัดเจนนะครับบอกว่า Active 48V Phantom Powerless DI นะครับ ถ้ารุ่นเป็น Passive ไม่ต้อง เปิดไมค์ Phantom ก็ใช้ได้นะครับไม่ต้องเปิดไฟ บวก 48 โวลต์ก็ใช้ได้เหมือนกันกับไมค์นะครับ ไมค์ นี่ครับก็คือการเปิดไฟ จากมิกเซอร์นะครับจะมีคำว่าบวก 48 โวลต์ ไมค์เหมือนกันนะครับไมค์ ตอนนี้ผมจะปิดไมค์ไปก่อน ถ้าไมค์ธรรมดาไม่ต้องเปิดนะครับ นี่ไมค์ธรรมดา ก็จะดังเลยนะครับ เช็ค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  แต่ว่าไมค์ phantom พวกไมค์ RTA พวกไมค์ hi-hat ไมค์ overhead ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับตรงนี้ต้องเปิดไฟเลี้ยงเขาจะระบุมาเลยนะครับว่าไมค์ อันนี้ถ้าไม่เปิดก็ไม่ดังนะครับ ถ้าเปิดก็จะมีสัญญาณมาแล้ว นี่คือไมค์ RTA ต้องเปิดไมค์ต้องเปิดไฟ 48 นะครับที่มิกเซอร์จะมีเขียนบอกนะครับ หรือถ้าในมิกเซอร์ดิจิตอลก็จะมีบอกว่าไฟบวก 48V หมายความว่า 48 โวลต์นะครับ เหมือนกันกับ ไมค์ phantom ไมค์ คอนเดนเซอร์นะครับ ถ้ามีใครไม่มีไฟ 48 ต้องซื้อตัวเลี้ยง มาก่อนนะครับถึงจะดังอย่างนี้ครับไม่ดัง ไม่มีสัญญาณออกไปเพราะว่าไม่มีไฟเลี้ยงนะครับอันนี้ต้องใช้ไฟเลี้ยง 48 โวลต์นะครับถึงจะมีสัญญาณออกไป นะครับ ต่อสายสัญญาณเรียบร้อยแล้วกดไฟ 48 โวลต์ ก็จะมาแล้วครับ เช็ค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 นี่คือ การใช้ไฟ 48 โวลต์นะครับได้ทั้ง การเลี้ยง DI box นะครับแล้วก็เลี้ยงไมค์คอนเดนเซอร์ นะครับนี่คือประโยชน์ของไฟ 48 โวลต์นะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ การ รู้จักกับ DI box วันนี้มารู้จักกับ 48 โวลต์นะครับ เป็น basic พื้นฐานนะครับหลายๆคนคงไม่รู้ว่า เวลาเอาไมค์กลองไปเสียบแล้วไมค์ไม่ดังนะครับบางรุ่นก็ต้องใช้ถ่านเลี้ยง ถ้าเราไม่ได้ใช้ถ่านเลี้ยงก็ต้องเปิดไฟที่ mix นะครับ ไฟ 48 โวลต์นะครับตอนนี้ก็เป็น เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับสำหรับชาวเครื่องเสียงชาว คนรักเสียงเพลงเสียงดนตรีนะครับไฟ 48 โวลต์นะครับตัวนี้ต้องเปิดเวลาใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ ใช้ DI Box แบบเป็น Active นะครับ บางคนซื้อมาอาจจะว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะนี่คือทำความเข้าใจเป็น trick เล็กๆน้อยๆ แนะนำบอกกันนะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ ไฟ 48 โวลต์ใช้งานยังไงบ้างใช้กับอะไรบ้างนะครับนี่คือ เหตุผลที่มิกเซอร์ต้องมี หรือว่า preamp บางตัวบางรุ่นนะครับหรือ DI บางตัวสามารถเลี้ยงไฟ 48 โวลต์ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องพื้นฐานทั่วไปสำหรับงาน PA นะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ